สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาที่บ้านคุณตา ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ งวดที่ผ่านมาครับคุณตาล้านเปอร์เซ็นต์กับเขาทั้งล่างทั้งบนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาแสดงความดีใจกับคุณตาเนาะครับตัวเลขของท่านกับเขาทั้งล่างทั้งบนครับ ส่วนงวดนี้ คุณตาเพิ่นสิปล่อยแนวทางมื้อใดเฮาก็ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ตามพศมาครับ สวัสดีครับ คุณตาครับ อู้เขาพักเขาแน่เนาะพอเนาะงวดหนึ่ง
คือทุกวันแหละ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันเป็นเลขตัวเก่า
วันนี้วันเราตะก้อน
<laughs>
ไม่ออกแล้วกันเนี่ยบอกเลยตัว
โอ้ยมันไปออกตัวเก่านี่แล้วก็คนสิบ่ถึกนำอะ
ก็บ่มั่นใจ
เพราะว่า
ตัวก็ก็เขียนให้อยู่ว่า
แม่นกันมัน
มันออกที่ยังแปดสามเจ็ดมันออกสองเสีย
อืม
เขียนแปดสามจะลบออกเขาที่ได้เห็นชุดหนึ่ง
โอ้ยเสียดายครับ
แต่สักมึงเสียเนาะสิเนาะโอ้ยก็จะ
เอาเอาเบิ่งสถิติ พี่น้องครับอันนี้สถิติของคุณตาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เจ้าเขียนมาไว้ดี
ครับสถิติงวดที่ผ่านมาครับพี่พอ
ถือเปี้ย
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเหรอครับ
มันกลางที
ม่างก้างเหรอครับ
ใช่แล้ว เรียกก็บ่ได้ตัวเขาซื้ออยู่
ครับบ่หลายตัวงวดที่ผ่านมาเลยบ่หลายตัว
ว่าจะมาว่าจะได้หน่อยๆตัวสิล่ะ
งวดสีมาแห้งสีแข็งบ่พอ
เออที่บ่รู้เรื่องดอกเขียนให้จังได๋ก็ดอก โอ้เนาะ เขียน ติดสาม
โอ้สายตาดีขนาดเนาะพอเนาะ
โอ้ รักเด็กแม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นคักบ่
นักเด็กแม่นครับ
แม่มาด้วยกันบ่ไม่เดียว
งวดบางหนึ่งมันบ่มานํกันบ่แล่นมาเลยเนาะพอเนาะ
บ่ได้ออกด้วยกัน ก็มีทุกวันไม่มาด้วยกันนี่แหละ หลายคนว่าจะมาก็ไม่มาด้วยกันนี่
งวดสีมานี่ท่านได้เฮ็ดไปพอ
ก็เขาข้าวอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ออกหลักการปานใดแต่ว่าบ่ให้ออก
อืมเข้าเข้าไว้แล้ว
ฮะ
เข้าเข้าไว้แล้วที่ครับ
เขาเขาว่าแล้วบ่ออกเก่าดอก ไม่ออกเก่าที่เพียบ
บ่ให้ออกตัวเก่าบ่พองวดสีมา
บ่บ่ให้ออกว่าเนี่ยไม่ออก
ขันมันออกตัวเก่านี่คน คนหลงทางเนาะพอเนาะ คนบ่มักก็เลิกตัวเก่า
โอ้ย มันก็ผู้เฮ็ดก็ให้ที่สุดเก่าแล้วก็ช่วยให้ที่สุดเก่าว่าน่ะ ก็จะไปถามว่าการออกเขาซื้ออย่างที่ว่าจะดูมันบอกตัวเก่าตรงนั้นใช่ไหม รับรองบ่ออกตัวเก่าเลย แต่ว่าคล้ายๆกันแต่ว่ามันตัวเก่า
คล้ายๆกันแต่ว่าแม่นตัวเก่าติ
คล้ายกันที่ไม่เก่างวดจะมาใช่แปดสิบงวดไม่พลาด ทั้งเก่าเก่า
งวดสีมานี่เป็นชุด
แปดสิบงวดบ่พลาด
ชุดที่แปดสิบงวดบ่ผ่านบ่พอ
บ่พลาด น้องหันเจ็ดสิบงวดของมันนั่นน้องหัน
ครับครับงวดวงหนึ่งนี่มัน
เจ็ดสิบงวดบ่พลาดว่า
เจ็ดสิบงวดเจ็ดสิบงวดเจ็ดสิบกว่างวดบ่ผ่าน
งวดจะมาแปดสิบงวดขึ้นหน้าเลยบ่พลาด ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าไม่บ่ได้สัวหำอีก
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้ซัวมันบ่พอ
บ่ได้สัวจักเสียหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
<laughs> ฉายาที่อันนี้พระเจ้าช่างฉายาให้ก็เลยบอกน้องเปิ้นมาเรื่อยๆติดก็ติดปากกัน
อืม
ทีนี้แต่เราจะนะ
ก็ เป็นฉายามาหลายปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ โอ้ยหลายปีได้บอกคนถึงเลย
ตั้งแต่มาถ่ายถ้ำตั้งแต่ ได้มาถ่ายถ้ำมีพ่อนี่ก็จักปีแล้วเนี่ยสองปี
สามปีก็มาแล้ว
สองปีสามปีเขาเนาะพ่อเนาะ
ถือตลอด ถ้าว่าไม่ถือบ่มี จนดัง ทั่วประเทศแล้ว
จนดัง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เขาติดอันดับยังมั้งเขา เขาบ่มีเรื่องถูก
ครับ
เขาอันดับของเขาแล้ว
ติดอันดับเลยพอเนาะ
เออดังในประเทศไทย
หันว่า ผู้ใดสิบ่ฮู้จักอันคุณตาล้านเปอร์เซ็นต์
เนาะมันจะหมด
ครับ
เราจะเปิดยูทูบ
เปิด YouTube ขึ้นไปโอ้คุณตาล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เออเป็นกัน
เพราะว่าขึ้นมาก
พวกเจ้ามือก็ย่านแค่ไม่เรียกอันนี้บ่ขายหรอกมันเรียกตาสุขเขาว่า
อันเลขตาทองสุขนี่ย่านย่อมเลยมั้งครับ
บ่ขาย จะมาหล่อเงินเฮาเขาว่า เฮ้ยกับปั่นเขาใจแน่ว่าจะหรอ
ครับ
ผู้เงินหลายเนาะปั่นคนจนเขา
ผู้เงินหลายกับแบ่งหมู่เนาะปู่อันพอเนาะ
เออเขาก็บ่ได้ ไปขอที่ซื้อเนาะเขาเสี่ยงคือกัน
อืม
เจียบ่ถือเอาเด็กนึงของมันสัญญาถือกระจายเครื่องเดียวจริงก็บ่ไหว
สิมีแต่เอาที่พอ
เจ้าก็เอาหลายเห็นว่าเรื่อยเราก็แตกแก่ก็ตุกก็ยากนั่นแน่
แบ่งปันเนาะพอเนาะ
มันยังสิอยู่ร่วมกันได้เนาะเห็นว่าก็ได้เอาที่ผู้เดียว
แต่ตัวเลขก็ยังแบ่งปันเนาะพอเนาะ
เออมันเป็นอย่างนั้นเด้ มันเป็นอย่างนั้น
ตัวเลขคืออีพอแหล้วเฮ็ดมาเฮ็ดมาก็แบ่งปันแจกพี่แจกน้องไปเนาะ
แจกไปหมดบ่เรียกหน้าให้หมดเพิ่นดีถือเขาก็ดีใจ
แม่น
เพิ่นเพิ่นบ่ถือเขาก็โอ้ยนอนบ่หลับคือกัน
<laughs>
โอ้ยจำหมดตัวเพิ่นชื่อเรียกเนาะไปว่า
ครับ
แต่ว่าก็มีการผิดพลาดด้วยกันล่ะ
มันก็ธรรมดาเนาะพอเนาะ
ธรรมดาความมันนี่เจ้านางมวยตีเก่งก็ยังนอกก็นั่งจะโก้ของเสีย
ครับ
แม่นบ่
ครับ
มันก็มีการผิดพลาด
มันก็มีเขาไม่รู้เนาะพอเนาะ
นี่รถมันสิบ่ จะน้ำขึ้นมันก็ยังล่องเปลี่ยน
แม่น
น้ำจะเล่ขึ้นปลามือสอนมันก็ล่องมันก็ขึ้นมันก็ล่องขึ้นล่องเปลี่ยนซะ
ครับ ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้
ไอ้มันบ่เที่ยงหรอก สังขารบ่เที่ยง
ครับ
ทุกขังอนิจจังอนัตตามันบ่เที่ยงทั้งดอกอิหยังก็บ่เที่ยงทั้งสิ้นน่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆต้นไม้ต้นไหลมันก็บ่
ครับ
ล้นไปล้นไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมัน เดี๋ยวมันเที่ยงสิเลยมันบ่เที่ยงหรอก
หาเรื่องเทียก็ถือติดต่อกันก็มีเนาะพอเนาะ
ถือเปลี่ยนมาถือเลื่อนเลื่อนกันน่ะล่ะ
ครับ
เพราะบ่ค่อยพลาดที่ตามเรียนมา
ครับก็มีบางหนึ่งหันมันเว้นไปงวดหนึงเนาะพอเนาะ
หลักเลขบ่ผิด
ครับหลักเลขบ่ผิด
เหตุจังได๋ก็บ่ผิดหลักเลขเบิ่งหลักมัน แล้วเรื่องนี้เฮ็ดดึงมันมันก็มายังบอก
ครับ
เดี๋ยวมันไปรางวัลที่หนึ่งยังบอกนักเลยมันมาจังเราว่าจะโตมีแต่รางวัลที่หนึ่งนี่หั่นน่ะแม่นบ่
งวดนี้เลขหลักมีตัวใดในพอได้
งวดที่มายังบ่
ครับ
งวดที่มามันบ่ทันได้บอกแล้ว
โอ้พ่อท่านได้บอกหลัก
กันบอกก็จะมาบอกแล้ว
ท่านบอกก็ซ้ำมาปล่อยติพอ
จะมาปล่อยตายพอดีผู้ขา ถ้ามาขอไปเฮ็ดของเขาแล้ว
บัดนี้ ตอนนี้เฮ็ดไว้แล้ว
เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าท่านบอกคน
แต่ว่าบ่บ่ท่านได้สรุป
บ่ท่านบอกคนเพราะว่าบ่ท่านเฮ็ดคักปานใด
บ่ท่านได้เน้นคักแม่นบ่พอ
กันบอกไปหามันผิดนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าหลักหูเจ้าเดียวเดียวไปเห็นหมดเดียวเนี่ยเรียกจะได้สัวบ่ออกรับตานี่เห็นหมด
รับตาไปเห็นหมดแล้วแม่นบ่พอ
เห็นหมดมันชำนาญ มันชำนาญหลาย
คักอีหลีน้อยพอเนาะ
มันเล่นกับเลขมากก็เป็น ก็เป็นพวกเล่นแค่ไงแค่ข้าวหัวอยู่ของเราไปบ่มีญาณ
บ่มีย่าน
มันมีขาบหัวอยู่ของมันรู้จักรักการเหรอ นี่ขาบที่ไหนนอนนี่เนี่ยไปค้ำนี่มันไว้มันบ่ขาบหัวแล้วเนาะ
ครับ
เอาหัวยัดเข้าไป นั่นบ่เขาจะหลาดมันไปนั่งบ้ามันก็บ่เข้ามันมีแนวค้ำดินมันไว้เด้
ครับ ครับ
แค่มัน ดินมันก็งับบ่ได้แล้วมันอ้าปากพอดีเอามันปั๊บกับโดน
ครับ
ก็ออกมาเห็นเขาเขียนจังเสียวว่าเขาหัวแก่
เห็นอยู่ครับเห็นเขาแสดงอยู่ครับ
กัดหัวบ่กัด มันนี่กัดอยู่ไหน
มันก็ มันก็คือกันเนาะพอเนาะ
มันไม่ได้วิธี มันไม่ได้วิธีของมัน เรามันมีวิธีนะเจ้ามันฆ่าหมอกูไปหรอก
ครับ
มันจะจะว่าคนบ่แก่ เนี่ยบ่
แต่ว่างวดนี้มื้อใดน้อยพอสิปล่อยแนวทาง
ประมาณเลขตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งปล่อยละ
ปล่อยก่อนอาทิตย์หนึ่งบ่พอ
ได้แล้ว ปล่อยก่อนอาทิตย์หนึ่งมันที่เท่าไหร่
ก็บ่ฮู้แต่ว่า
มันสัววันที่
มันออกวันที่สิบหกครับงวดนี้
วันที่หกตรงวันพุธ ตรงวันพุธพอดีแล้ว
ครับเลขออกวันพุธ
เดี๋ยววันพุธมันพุธเลขออกง่ายๆดอก
แบบนี้พอสิปล่อยวันที่เท่าใดนั่นนะ
ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
คันอาทิตย์หนึ่งมันก็
ปล่อย
ก็อีกบ่กี่มื้อแล้วคันอาทิตย์หนึ่งเนาะ
มันปล่อยเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้แล้ว
ครับเดี๋ยวจังใดก็สิมาตามอีพอคือเก่าล่ะสิมาถาม
เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ยังเขาจังไล่กันอยู่
ครับ
จะปล่อยไล่ตัว
อืม
ปล่อยไล่คนไล่ คนไล่กำลังเงินกำลังเขาไล่เขาคนละสองร้อยสองร้อยสองร้อยเงิน
อืม โอ้อีพอสิเอ่อปล่อยไปทางไลน์ก่อนแล้วจังสิปล่อยออก YouTube เนาะพอเนาะ
เออต้องที่ยูทูบยังเอาให้วัดนั่นแหละ
ครับผม แต่ว่าให้พวกกลุ่มไลน์เพิ่นไปก่อนแม่นบ่พอ
เพราะว่าเขาสมัครช่วงนี้
ครับครับ
ช่วงพวกไล่นี่เขาออกไปแล้วเขาบ่บอกกัน
อืม
สือไผสือมัน อักแวงมัน
อักเอาไผเอามันนั่นบ่พอ
อืมพวกนี้
พวกนี้อักเอาไผเอามัน
อักเอาไปมัน อักเอาไปมัน
ครับ
พวกบ่บอกกันพูดคนชัยภูมิ เมื่อนั้นเขาก็ส่งให้ว่ามัน หาพันถึงหมื่นหนึ่งหมื่นส่งมามา
ครับผม
บ้านมาก่อนเขาถือลายซุ่ม
เพิ่นถือหลายเนาะครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเขาถามช่างมันก็ท่านหายปล่อยเสียก็ซื้อน้ำนี่แหละก็ซื้อน้ำ ยูทูบนี่แหละ
โอ้ซื้อนำ YouTube
ถือ
ถือครับครับโอ้ดีใจนำ
อยากเห็นหน้าเห็นตาอ่านประวัติเขาว่ามันคือโพดเดี๋ยวเขาว่า ก็โทษมาว่าที่ไปหาอีพอบ้านนี้เสร็จ
ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ก็จะมั่งตามหาอยู่
ตามหาให้พอล้านเปอร์เซ็นต์ที
เออเขาเนี่ยก็โทษมา
ครับ
ก็ปากก็ไม่พอ ว่ามัน แสดงหาหกพันหมด
โอ้สาธุดีใจนำเพิ่นเนาะ
แสดงว่าถือหลาย
เพิ่นโชคดีเพิ่นถือหลายครับ
ฝากเป็นหมื่นก็มี
ครับ
ฝากไม่เป็นหมื่นก็มีหรอก ก็จะแสดงว่าถือเป็นล้านแล้วชุ่ม
เอา ครับ
ฝากเป็นหมื่น
เอาอยู่พอตอนนี้ก็ถ่ายคลิปแล้วก็มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ
ต่อถ้าเอา
รอเนาะพอเนาะ
แล้วเอาให้ดอก
มื้อใดแท้ๆเนาะอีพอเนาะวันที่ไล่วันที่ผมดูพอ
มันนี้มันชื่ออะไร
มื้อนี้วันที่ ห้าครับ
ที่ห้า
ครับผม
อีกก็ ไล่ปีเลขที่ออกวันที่ที่ห่วงบ่
ครับผม
ออกวันที่ สิบสามหน่อยมันมันใกล้พวก
เอา สิบสาม
เอาวันที่สิบสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าเอาวันที่สิบสองซะ
เอาสิบสองเนาะพอเนาะ
เอาสิบสองแน่นอน
ครับครับสิบสองเอาพี่น้อง
สองเด้อ
เอฟ ซี กับ
สิบสามสี่เอาให้เวลาสามมือพวกยูทูบ
ครับ ให้เพิ่นได้ไปเตรียมเตรียมตัวซื้อเนาะ
สามมือหาซื้ออะไรดอก
ครับครับครับ
นั่นแหละมือเขาขายเรียกเบียนหมด ก่อน เรียกสิออกสองนี่มือคนขายหมดเจ้ามือ
ครับครับ
แต่น้องซื้อที่รวนแล้วเขาก็ขายแล้วอย่างนี้มันคนขายซ้ำ
เอาถ่ายคลิปแล้วก็ขอให้พอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับขอบคุณหลายๆที่มา ให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ตลอด
เจ้าค่อยเอา
ครับแต่ว่างวดนี้ก็รอบรออีกบ่กี่มื้อเนาะพอเนาะ
หมดที่มือดอกหัวเรา
ครับอดเอา
หัวเรา
อืมสิบสองสิบสามประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ